นะครับผมเห็นครับ นี่ ครับตอนนี้ก็ PAN สัญจรนะรายการ ที่ยังไม่ได้ออกอากาศนานมาเกือบ หกเดือนด้วยกัน หรือเปล่าวะอ่า ก็ตรงนี้นะครับผมก็ มาอยู่ที่เอ่อ วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิอุทยานเฉลิม อ่าอ่า อืมนะ นะ คือแบบว่าพอ มาตรงนี้ก็ ยอด ครับ นะครับอันนี้ถ่ายด้วย iPhone สี่ เอส นะครับ ครับ แม่งติดหน้าเลย ครับก็ตรงนี้ นะ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกหรือว่า เป็นอุทยานหนึ่งในวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ ถ้าเข้าไปคงจะเห็นกันมากกว่านี้นะครับ ตรงนั้นก็คือสะพานเจษฎาบดินทร์นุสรณ์เจษฎาเออเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ อืม ว่าสุดยอดมากนะครับ อันนี้เป็น อี พี สาม อี พี สาม ก็ไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหนหรอก นะ อี พี แรกก็ปทุม อี พี สองก็นนท์ อี พี สามก็นนท์นนท์ ไปไหนไปแต่นนท์ทุกที อ่านนท์นนท์ทุกที นะซึ่งมันจะลื่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้ในการถ่ายของ iPhone สี่ เอส แล้วปฏิวัติการถ่ายของ iPhone สี่ เอส แต่บอกว่าแบตโคตรหมดไว แบตโคตรหมดเร็วนะ ครับซึ่งตรงเนี้ย นี่คือ เอ่ออะไรอะ พื้นที่วิวครับเราให้เข้ากัน โอเคครับก็ต้องจากลาแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกับ พวกเรากันนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ